ขยันซ้อมขนาดนี้จะไปโชว์ที่ไหนหรอข้าวปั้น
ก็อาทิตย์หน้านะสิ เราต้องไปเล่นที่งานวันเด็กของโรงเรียนแล้ว
แล้วข้าวปั้นกำลังซ้อมเพลงอะไรหรอ เพราะมากเลย
เพลง Für Elise ของบีโธเฟนน่ะ
ชื่อบีโธเฟนนี่คุ้นๆนะ เขาเป็นใครหรอข้าวปั้น
เขาก็เป็นคีตกวีและนักเปียโนชาวเยอรมันไงล่ะ ถึงแม้ว่ากว่าครึ่งชีวิตของเขาจะมีปัญหาเรื่องการได้ยิน แต่เขาก็ยังแต่งเพลงได้อีกเยอะแยะมากมายเลย
เอ๊ะแปลกเนาะ คนที่ไม่ได้ยินกลับสามารถแต่งเพลงได้ด้วย แสดงว่าเขาต้องอัจฉริยะมากๆแน่เลย คงเหมือนกับ Euler สิเนาะ
Euler นักคณิตศาสตร์นี่นา แล้วเหมือนกันยังไงเหรอข้าวสวย
Euler เขาก็มีปัญหาเรื่องการมองเห็น แต่ก็ยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานทางคณิตศาสตร์ได้อีกมากมาย
เราชักอยากจะรู้เรื่องของ Euler แล้วสิข้าวสวย ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยนะ
ได้สิข้าวปั้น
เลออนนาร์ด Euler เกิดในฤดูใบไม้ผลิของปีคริสต์ศักราช 1707 วันที่ 15 เมษายน ที่เมืองบาเซล ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ ที่มีชีวิตโลดแล่นอย่างโดดเด่นมาตลอดศตวรรษที่ 18 และกลายมาเป็นตำนานที่ยังสืบต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ความฉลาดของ Euler ส่องประกายมาตั้งแต่วัยเยาว์และแสดงให้เห็นมาอย่างต่อเนื่องเช่น เขาได้เข้าร่วมการแข่งขันตอบปัญหาในรายการปารีสอะคาเดมีซึ่งเป็นการแข่งขันทางวิชาการที่มีชื่อเสียงของภาคพื้นยุโรป โดยในปีแรกที่เขาลงแข่ง เขาก็ได้รับรางวัลที่ 2 แต่ภายหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยแพ้ใครอีกเลย โดย Euler ได้รับรางวัลที่ 1 ต่อเนื่องกันถึง 12 ปีที่ได้เข้าแข่งขัน ในช่วงนั้น พอล บิดาของ Euler ต้องการให้เขาศึกษาด้านศาสนา เพื่อเตรียมตัวเป็นบาทหลวง หากแต่โยฮันแบร์นูลีหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ จากตระกูลแบร์นูลีที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นเพื่อนของพอลและเป็นครูของ Euler ได้ขอให้ Euler ศึกษาและทำงานด้านคณิตศาสตร์ เพราะมั่นใจว่าเขาจะเป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต หลังจากสำเร็จการศึกษา Euler ได้เข้าสู่เส้นทางของนักคณิตศาสตร์ โดยได้ติดตามนิโคลัสและแดเนียล เพื่อนรุ่นพี่ซึ่งเป็นบุตรของโยฮันแบร์นูลีผู้เป็นครู ไปทำงานเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย และต่อมาเขาก็ได้รับตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาคณิตศาสตร์ ตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตการทำงาน Euler ก็มีบทบาทในวงการคณิตศาสตร์อย่างมากมายในหลากหลายสาขา เช่น ทฤษฎีจำนวน ทฤษฎีกราฟ ตรีโกณมิติ ลอการิทึม แคลคูลัส เรขาคณิตและเรขาคณิตวิเคราะห์ สถิติ ความน่าจะเป็น ด้วยความเป็นผู้มีชื่อเสียงในวงการ และสนใจศึกษาคณิตศาสตร์ในสาขาที่กว้างและครอบคลุมในทุกแขนง Euler จึงได้ริเริ่มคิดสัญลักษณ์ รวมถึงคำศัพท์ใหม่ๆทางคณิตศาสตร์ ซึ่งยังคงได้รับการยอมรับจนถึงปัจจุบัน เช่น การใช้สัญลักษณ์ f(x) เมื่อกล่าวถึงฟังก์ชัน การใช้ a b และ c แทนความยาวด้านที่อยู่ตรงข้ามกับจุดยอดมุมชื่อเดียวกัน การใช้สัญลักษณ์ซิกมาเพื่อแสดงถึงการบวกกันของจำนวน การใช้สัญลักษณ์ i เพื่อแทนกรณที่2ของ-1ซึ่งเป็นจำนวนจินตภาพ รวมถึงการใช้สัญลักษณ์ e ที่แทนจำนวนอัตตกยะพิเศษที่มีบทบาทสำคัญในวิชาคณิตศาสตร์ นอกจากนี้ Euler ยังเป็นผู้นำในการนำสัญลักษณ์ที่เคยมีอยู่ก่อนแล้วมาใช้ จึงทำให้นักคณิตศาสตร์คนอื่นๆ ยอมรับและนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบัน เช่น การใช้สัญลักษณ์พายแทนจำนวนที่ได้จากการหารความยาวเส้นรอบวงของวงกลม ด้วยความยาวเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมวงนั้น Euler ให้ความสนใจกับค่า e เป็นอย่างมาก โดยหลังจากที่ได้กำหนดสัญลักษณ์ e เพื่อใช้งานแล้ว ในปีคริสต์ศักราช 1737 เขาก็ประสบความสำเร็จในการพิสูจน์ว่า e เป็นจำนวนอัตตกยะ และได้หาค่าประมาณของ e จนถูกต้องถึงทศนิยมตำแหน่งที่ 18 โดยต่อมาได้มีการนำสัญลักษณ์ e ไปใช้งานในทางคณิตศาสตร์อย่างหลากหลาย เช่น ใช้ในการคำนวณดอกเบี้ยทบต้นแบบต่อเนื่อง ใช้ในความน่าจะเป็นและสถิติ ที่สำคัญ Euler ยังได้แสดงความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ของจำนวน 5 จำนวน ได้แก่ e i pi 1 และ 0 ในรูปสมการและการดำเนินการพื้นฐาน คือ e ยกกำลัง i คูณ pi บวกด้วย 1 เท่ากับ 0 สมการนี้รู้จักกันดีในชื่อสมการ Euler หรือเอกลักษณ์ Euler และในปีคริสต์ศักราช 1988 สมการนี้ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นสมการที่มีความสวยงามมากที่สุดในบรรดาสูตรทางคณิตศาสตร์ทั้งปวงเท่าที่เคยมีมา ในด้านเรขาคณิต ชื่อของ Euler ก็ปรากฏอยู่ในทฤษฎีบทมากมาย เช่น ทฤษฎีบทที่ว่าสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆ จะมีจุดศูนย์กลางวงล้อม จุดเซนทรอยด์และจุดออโทเซนเตอร์เรียงตัวอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน เรียกเส้นตรงนี้ว่าเส้น Euler นอกจากนี้ Euler ยังพบว่าอัตราส่วนของระยะห่างระหว่างจุดเซนทรอยด์กับจุดศูนย์กลางวงล้อม และจุดเซนทรอยด์กับจุดออโทเซนเตอร์จะเท่ากับ1ต่อ2เสมอ อีกหนึ่งผลงานที่สร้างชื่อให้กับ Euler จนเป็นตำนานก็คือ การเป็นผู้บุกเบิกความรู้ด้านทฤษฎีกราฟ โดยในช่วงที่ Euler เป็นศาสตราจารย์หนุ่มทางคณิตศาสตร์ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก เขาก็ได้รับฟังปัญหาจากชาวเมืองโคนิกสเบิร์ก ประเทศปรัสเซีย หรือในปัจจุบันคือเมืองคาลินินกราด ประเทศรัสเซีย ซึ่งเมืองนี้มีเกาะกลางน้ำและมีสะพานเชื่อมเกาะกับแผ่นดินรวม7สะพาน โดยชาวเมืองตั้งคำถามว่า เราจะสามารถเดินข้ามสะพานให้ครบทั้ง7สะพาน โดยไม่ซ้ำและกลับมายังตำแหน่งที่เริ่มต้นได้หรือไม่ ประเด็นสำคัญที่ซ่อนอยู่หลังจากได้ทดลองทำหลายครั้งหลายหน และพบว่าไม่สามารถทำได้สำเร็จตามเงื่อนไข ก็คือ เพราะเหตุใดจึงไม่สามารถทำได้ เมื่อ Euler ทราบปัญหาของชาวเมือง เขาก็ได้เพียรขบคิดเพื่อหาคำตอบที่รัดกุม และอธิบายได้อย่างชัดเจนด้วยเหตุและผลมากกว่าการทดลองทำ โดยเขานำเสนอคำอธิบายในปีคริสต์ศักราช 1736 โดยการสร้างแบบจำลองให้แผ่นดินและเกาะแทนด้วยจุดและสะพานแทนด้วยเส้นเชื่อม จึงทำให้สามารถแทนปัญหานี้ได้ด้วยแผนภาพที่เรียกว่ากราฟ ซึ่งต่อมาแนวคิดเกี่ยวกับกราฟเช่นนี้ ได้รับการขยายจนกลายเป็นแขนงความรู้ใหม่ที่เรียกว่าทฤษฎีกราฟ Euler ได้ให้เหตุผลประกอบกับกราฟที่เขาได้สร้างขึ้นว่า ในการเริ่มต้นเดินจากจุดใดจุดหนึ่ง แล้วต้องการเดินข้ามสะพานให้ครบแบบไม่ซ้ำ โดยกลับมาที่จุดเริ่มต้นได้นั้น จุดเริ่มต้นต้องเป็นจุดที่มีจำนวนเส้นที่เชื่อมกับจุดนั้นอยู่เป็นจำนวนคู่ ซึ่งเมื่อพิจารณาจากกราฟจะพบว่าทั้ง 4 จุดไม่มีจุดใดเลยที่มีจำนวนเส้นที่เชื่อมกับจุดนั้นเป็นจำนวนคู่ จึงทำให้สรุปได้ว่าไม่สามารถเดินตามเงื่อนไขที่ชาวเมืองกำหนดได้ ไม่ว่าจะเริ่มต้นเดินจากตำแหน่งใดก็ตาม นอกจากนี้ Euler ยังได้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนหน้าจำนวนจุดยอด และจำนวนสันของทรงหลายหน้าใดๆว่า เมื่อนำจำนวนจุดยอดลบด้วยจำนวนสันแล้วบวกกับจำนวนหน้าจะได้ผลลัพธ์เป็น2เสมอ ปัจจุบันความสัมพันธ์นี้โดยทั่วไปรู้จักกันในชื่อสูตร Euler สำหรับทรงหลายหน้า และใช้เป็นหนึ่งในสมการที่สื่อแสดงถึงความเป็น Euler ดังเช่น ภาพของ Euler และสูตรของเขาบนดวงตราไปรษณียากร ในช่วงชีวิตส่วนใหญ่ของ Euler เขาต้องประสบปัญหาทางด้านการมองเห็นมาโดยตลอด เริ่มตั้งแต่วัยหนุ่ม และในปีคริสต์ศักราช 1766 เขาก็ได้สูญเสียการมองเห็นไปแทบจะทั้งหมด แต่ถึงกระนั้น Euler ก็ยังสามารถสร้างสรรค์ผลงานทางคณิตศาสตร์ชิ้นยอด ในปริมาณรวมที่มากกว่าเมื่อครั้งยังมองเห็นได้อย่างสมบูรณ์เสียอีก ทั้งนี้ก็ด้วยการใช้การคิดที่เฉียบคมในจินตนาการ และมีผู้ช่วยจดบันทึกให้ หลังจากที่สร้างคุณูปการอย่างมหาศาลให้กับแวดวงวิชาการ ในเดือนกันยายน ปีคริสต์ศักราช 1783 Euler ก็ได้ล้มป่วยด้วยอาการเลือดออกในสมอง และจากไปอย่างสงบด้วยวัย 76 ปี ในวันที่ 18 กันยายน จบตำนานอัจฉริยะบุคคลด้านคณิตศาสตร์ เหลือไว้เพียงผลงานชิ้นเอกมากมาย ที่ยังคงบรรเลงขับกล่อมวงการคณิตศาสตร์ต่อไปอย่างไม่รู้จบ
โอ้โห ประวัติของ Euler น่าสนใจไม่แพ้บีโธเฟนเลยนะ
ใช่ใช่เราว่าสองคนนี้คล้ายๆกันเลยเนาะ เหมือนโชคชะตาจะเล่นตลก แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตาเลย
นั่นสิ ต่างคนก็ยังต่างมุ่งมั่นสร้างสรรค์ผลงานตามเส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินอย่างไม่ย่อท้อ
เอ๊ะนี่ก็ใกล้จะหมดเวลาพักแล้ว เราว่าข้าวปั้นรีบซ้อมต่อก่อนเถอะ แต่ขอเราอยู่ฟังข้าวปั้นซ้อมเปียโนด้วยนะ
งั้นข้าวสวยช่วยอัดคลิปให้เราหน่อยนะ เราจะได้เอาไปดูว่าต้องปรับปรุงตรงไหน
ได้เลย